ใส่ขันน้ำมนต์
นี่เด้ค่ะ กราบสวัสดีเด้อพ่อพี่แน่พ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อย
ตัวใดล่ะ
อยู่ต้นคอเด้อค่ะมื้อนี้อยู่ต้นคอ ต้นคอตายไปสามปีแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเด้อค่ะ
สาธุสาธุ
ฟื้นขึ้นมามาตั้งต้นจั่งซี้ล่ะ ตายจนแห้งเด้อค่ะ มึงเลขขันน้ำมนต์เด้อค่ะ เลขขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์คืองามแท้
เป็นไงแล้วบ่ขึ้นเลยติ
มีหามีแปดมีเจ็ดปู
ค่ะ
ฮะนี่ก็ลูก
ฮะ
อืม เลขตัวนี้ก็ใกล้เคียงเด้อค่ะ
เอาอีหลาผู้เดียวเห็น
อ่างามบ่ เมืองเกิงอยู่เนาะ
ปูศรีสุโธเราก็ให้อ่าแปดเจ็ดห้าเนาะมันก็ตัวเดียวกัน
จ้าเนี่ยเราสิซื้อเลขตัวนี้ล่ะ
เลขมันใกล้เคียงกันบ่หนีกันเลยจักหน่อยเลย
อืม
อืม
เอองามอุบาทป้าดมาเลขอหย่างมางามแต่ผู้ใดผู้เนี่ย
อืมค่ะ